สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะมาแจกสูตรขนมชั้นใบเตยรูปดอกบัวกันค่ะ สูตรนี้แป้งนุ่มหนึบหอมหวานอร่อยมากๆ ทิ้งไว้ข้ามวันแป้งก็ยังนุ่มดีอยู่นะคะ เหมาะสำหรับเอาไปทำขายมากๆเลยค่ะ สูตรนี้ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากการทำน้ำเชื่อมกันก่อนเลยค่ะ ให้เราเตรียมหม้อมา1ใบ ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป 300 กรัมค่ะ ใส่เกลือลงไป 1/4 ช้อนชา ตามด้วยหัวกะทิ 700 กรัมค่ะ เราจะนำส่วนผสมนี้ไปตั้งไฟค่ะ เปิดไฟกลางต้มไปจนกระทั่งน้ำตาลละลายดีก็ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเป็นส่วนผสมของแป้งก็จะมีแป้งข้าวเจ้าใช้ทั้งหมด 30 กรัม แป้งเท้ายายม่อมใช้ทั้งหมด 50 กรัม แป้งมัน 150 กรัมค่ะ นำแป้งทั้งหมดเทลงไปในอ่างผสม ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นเราก็นำน้ำเชื่อมที่เราต้มไว้ในขั้นตอนแรกนำมาเทใส่ในแป้งได้เลยค่ะ ทยอยเทใส่ลงไปในแป้งแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งจะละลายเข้ากันกับน้ำเชื่อมดีค่ะ พอแป้งละลายเข้ากันดีกับน้ำเชื่อมแล้วก็ให้เรานำมากรองสักหนึ่งรอบค่ะ ใช้เป็นกระชอนตาถี่กรองแบบนี้นะคะ เพื่อกรองเอาเศษแป้งที่ยังไม่ละลายออกไปค่ะ วิธีนี้ก็จะทำให้ขนมของเราเนี่ยมีความเนียนนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นก็ให้เราแบ่งแป้งออกมาเป็น3ส่วนค่ะ ส่วนที่เป็นสีเหลืองเราจะตักออกมาแค่ครึ่งถ้วยตวงนะคะ จากนั้นก็หยดสีเหลืองลงไปประมาณ 4-5 หยดค่ะ คนให้เข้ากันเราก็จะได้สีเหลืองแล้วนะคะ ต่อมาเราจะทำสีเขียวค่ะ เราจะใช้น้ำใบเตยเข้มข้นใช้ทั้งหมด 100 กรัมค่ะ คั้นจากใบเตย 15 ใบ น้ำเปล่า 120 กรัม ให้ได้น้ำใบเตยคั้นเข้มข้น 100 กรัมนะคะ จากนั้นเราก็นำน้ำใบเตยเนี่ยมาเทใส่ผสมได้เลยค่ะ ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ สูตรนี้เราจะใช้เป็นพิมพ์รูปดอกบัวค่ะ เป็นพิมพ์ซิลิโคนรูปดอกบัวหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ แล้วก็พิมพ์รูปใบไม้ค่ะ หรือเพื่อนๆจะสั่งเอาใน Shopee ก็ได้นะคะ เดี๋ยวโบจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ค่ะ ให้เรานึ่งพิมพ์ให้ร้อนก่อนนะคะ สักประมาณ 5-10 นาทีค่ะ พอพิมพ์เริ่มร้อนดีแล้ว เราก็นำมาหยอดได้เลยนะคะ เราจะเริ่มต้นจากการหยอดสีขาวก่อนค่ะ โดยใช้ dropper ในการหยอดนะคะ ตัว dropper เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปค่ะ เราก็จะหยอดสีขาวลงไปตรงกลีบดอกนะคะ ให้เว้นช่องว่างตรงเกสรไว้ค่ะ จากนั้นก็ปิดฝานึ่งไปประมาณ 5 นาทีค่ะ เปิดฝาออกแล้วก็หยอดสีเหลืองลงไปตรงกลางได้เลยนะคะ ในส่วนที่เป็นเกสรเพื่อนๆสามารถใช้สีเหลืองหรือจะเป็นสีชมพูก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ปิดฝานึ่งต่อไปอีกประมาณ 5 นาทีค่ะ พอสีเหลืองสุกดีแล้วเราก็หยอดสีเขียวตามลงไปได้เลยนะคะ เป็นชั้นที่ 1 ค่ะ นึ่งไปประมาณ 5 นาที เปิดฝาออกแล้วก็หยอดสีขาวได้เลยค่ะ โบจะใช้เป็นขวดบีบซอสในการหยอดนะคะ เพื่อทำให้ง่ายแล้วก็สะดวกต่อการหยอดค่ะ ส่วนถ้าใครไม่มีขวดบีบซอสเราสามารถใช้เป็นช้อนตวงแทนได้นะคะ เราก็จะได้ชั้นเท่าๆกันค่ะ ตัวขวดบีบซอสเนี่ยก็เหมาะสำหรับเวลาที่เราทำปริมาณเยอะๆนะคะ มันก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายแล้วก็สะดวกขึ้นค่ะ จากนั้นก็ปิดฝานึ่งต่อไปอีกประมาณ 5 นาทีค่ะ พอชั้นสุดท้ายเราก็บีบสีเขียวตามลงไปค่ะ บีบจนเต็มแม่พิมพ์เลยนะคะ ในขั้นสุดท้ายนี้ก็ให้เราปิดฝาแล้วก็นึ่งไปประมาณ 7-10 นาทีค่ะ ขั้นสุดท้ายเนี่ยก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ขนมสุกดีค่ะ พอครบ 10 นาทีแล้วเราก็เปิดฝาออก พักทิ้งไว้ให้ขนมเริ่มเย็นค่ะ แล้วเราค่อยนำมาแกะออกจากพิมพ์นะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการทำขนมชั้นใบเตยรูปดอกบัว สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะแล้วที่สำคัญเนี่ยแป้งเนี่ยนุ่มมากๆเลยนะคะ แทบจะละลายในปากเลยค่ะ เดี๋ยวโบจะลองแกะออกมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ลอกออกมาเป็นชั้นๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ตัวแป้งเนี่ยมีความนุ่มหนึบแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ หอมกลิ่นใบเตยธรรมชาติค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่กลิ่นที่เป็นสารสังเคราะห์เลยนะคะ เราจะใช้เป็นกลิ่นใบเตยเท่านั้นค่ะส่วนถ้าใครอยากได้กลิ่นมะลิก็สามารถใส่ลงไปในสีขาวได้นะคะ สักประมาณ 1-2 หยดก็พอค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปทำขายได้เลยนะคะ รับรองว่าแป้งนุ่มหนึบอร่อยมากๆ ทิ้งไว้ข้ามวันแป้งก็ยังนุ่มดีอยู่ค่ะ ถ้าใครชอบสูตรนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ